ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ออกมานอกสถานที่นะครับให้ เอฟ ซี ชม เหรียญที่มีคุณค่าและมีมูลค่านะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ชนิดราคา สิบ บาทเหรียญนี้ซึ่งด้านหน้านะครับ ประทับ พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าฉลองพระองค์ขลุ่ยมหาจักรีครึ่งพระองค์นะครับ ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ตรงไส้ด้านในนะเป็นส่วนของพระบรมรูปที่ประทับอยู่นะครับ และส่วนของพระบรมรูปนั้นยกตัวขึ้นสูงเหนือขอบด้านในที่เป็นไส้เหรียญนะครับ เล็กน้อยนะครับ พลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญเป็นโฟกัสที่สำคัญคือมีรูปพระอุโบสถวัด อ่าทานโทษนะครับ มีรูปพระปรางวัดอรุณราชวราราม ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ซึ่งเป็นโฟกัสสำคัญและมีท้องฟ้าที่มีก้อนเมฆด้านบนแต่เหรียญนี้ผ่านการใช้งานและผ่านประสบการณ์ อ่าส่วนของก้อนเมฆนั้นไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก แต่ว่ายังมีความเข้มขลังด้วยพระบารมี จะได้ข้อความประเทศไทยมีจุดอยู่ สี่ จุด สาม จุดนั้นชิดกันนะครับ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สิบ บาท เหรียญ สิบ บาท ปี สี่แปด นะครับ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอีกหนึ่งชนิดราคาเหรียญเพราะเริ่มจะหายากแล้วนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ